ฮัลโหล ฮัลโหลให้ดูหน่อยเร็ว ฮัลโหล นั่นแหละ ฮัลโหลจั่งซั้นแหล้ว ฮัลโหล นั่น เออ เอา อ้าว ฮัลโหลบ่ได้ซั้นบ่ ไปเฮ็ดมันติล่ะ มันสิพัง มันพังเดะนั่น ก็แค่ฮัลโหลมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ นั่นไปเอาเร็ว สงสัยคนน้อยหิวนมแล้วเดะนี่เนาะ ฮัลโหลหน่อยนี่ อะ ฮัลโหล เนยขวบหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย หึ อีหล่าขวบหนึ่งแล้วแม่นบ่ หือ ขวบหนึ่งแล้วแม่นบ่ ฮัลโหล ฮัลโหลให้ดูหน่อยเร็ว เดี๋ยวมีคนอยากดูแล้ว ฮัลโหล สวัสดี เอ้า เออ ก็บอกว่าฮัลโหล สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนยนะคะ ก็ว่าไปติล่ะ หนูชื่อเนยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ว่าไปติ เอา นั่น นั่น เห็นบ่มันย่างเองแล้วนั่น นั่น นั่น มันย่างเองแล้วเนาะ เออ อืม เมื่อยล่ะ มันเมื่อยแหละ อีหล่าไปตีมัน โอ้ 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 โอ้ย อืม นี่เอาแน่ ฮัลโหล นี่ ฮัลโหล ลองเบิ่ง นี่นี่เอาลง เอาลงไปเนี่ย นี่ลงไปนี่ นี่ น่า เห็นบ่ เออ มาถ่ายตอนคนหิวเนาะ มันก็สิเป็นแนวนี้เนาะ แม่นบ่ล่ะ อืม สงสัยบ่มักกล้องหรือเปล่า ตอนบ่ถ่ายก็บ่งี่เง่า สงสัยหิวนม โอ้ เนยหิวนมไสล่ะ อ๋อ อยู่โต๊ะพู้นนี่หว่า แม่นบ่ น้องเนยหิวนมแม่นบ่ ไหนไหนไหน ไหนคนหิวนม อืม หือ อ่ะแบ๊ะแบ๊ะ อุ้ยนู่นนู่น เห็นไหมนั่น นั่นเปิดเพลงน้องเนยจะฟังเพลงใช่ไหม ฟังเพลงไหม นก เห็นนกปะ ฮะ เห็นนกปะ ไหนเออ ไหน เอา เออ เอาไหมด้วย เอา เออ เอาไหม เอาไหม เออเอาอีกเอา มันก็พังแล้วไปเหยียบมันเสร็จเอาไหมเอาไหม เอาไหมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาไหมเอาไหม เอาอีก เอาแม่งมีตอมอีหล่ะ อ่ะเบิ้ง อ้าว อ้าว เอาไหม หึมันไปบ่ฮอดจ้อย เออ มันไปบ่ฮอดจ้อย เออ เออ อ้าว เสร็จบาดนี่เนาะเอาไหมเอาไหม เอา ไหน เอา อีหล่าคือไปเหยียบมันน่ะ นาย ฮัลโหลก่อนอ่ะฮัลโหลก่อน ฮัลโหลดิฮัลโหลฮัลโหลก่อนฮัลโหล ฮัลโหลก่อนแล้วฮัลโหล ฮัลโหล เออ เออก็ฮัลโหลซื่อมันผิดหม้องใดก็ฮัลโหลติ ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลเร็ว เดี๋ยวพี่เป็ดสิย่างไปหา เออ ฮัลโหล ไหนฮัลโหลหน่อย เอาโทรศัพท์ฮัลโหลเด้บ่แม่นเอาพี่เป็ดฮัลโหลเด้ โทรศัพท์ฮัลโหล เออ ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลเร็ว ฮัลโหลให้พี่เป็ดดูหน่อย เนย เอ้าเว้าบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ เนย ฮัลโหล ฮัลโหลหน่อยพี่เป็ดเดินหนีแล้วน่ะ อย่าไปกินมันบ่ อย่าไปกินแอะ ฮัลโหลก่อน อ่า ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลก่อนเร็ว เนย เนย ฮัลโหลก่อนเร็วอยากเห็น ฮัลโหล เบอร์ใครคะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว อืม ฮัลโหลใหม่ ฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหล เบอร์ใครโทรมา ฮัลโหลก่อน เบอร์ใครโทรมา ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลก่อนเร็ว ใครโทรมาน้อ เอาเฮ้ย นั่น <laughs> มีเสียงแล้ว น้องเนยโยนทีเดียวมีเสียงแล้ว ฮัลโหลก่อน เออ ฮัลโหลก่อน อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล อืม ฮัลโหลก่อน นั่น มีเสียง เออ อืม ฮัลโหลก่อน ใครโทรมา อืม ใครโทรมา ฮัลโหลก่อน พัง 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 พังคักๆบาดนี้ ว้าย พังอีหลี ฮัลโหล เร็ว ฮัลโหลหน่อย ฮัลโหล ใครโทรมาหาน้อ ใครโทรมาหาน้องเนยน้อ กินอีกแล้ว มันบ่ได้ต้มยำอยู่ เออ ก็บ่ได้ต้มยำก็สิมากินจั่งใด มันบ่ได้สุกอยู่ กินอีกแล้ว ต้มยำซะก่อน ไปกัดเฮ็ดหยังปากมันนั่น นั่น เออ เออ อืม เออ อะไร ไหนยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็ว หือ อ้าว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนก็ได้